สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Solid State Drive หรือ SSD ยี่ห้อ SanDisk ครับ ความจุ สองร้อยสี่สิบ กิกะไบต์ครับ ความเร็วในการอ่าน ห้าร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ ความเร็วในการเขียนข้อมูล ห้าร้อย เมกะไบต์ครับ นี่คือความเร็วสูงสุดครับ แต่แต่ใช้งานจริงอาจจะ drop ลงไปครับ ก็ อาจจะเป็นเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ของเรา อย่างเช่น ซี พี ยู Mainboard อะไรประมาณนี้ครับ ก็ ที่ผมซื้อมาก็คือ ผมต้องการเอาไปเปลี่ยน เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ในแล็ปท็อปของผม จากฮาร์ดดิสก์แบบนี้ครับ แบบฮาร์ดดิสก์แบบจานแม่เหล็ก ยี่ห้อโตชิบ้าความความจุประมาณ หกร้อยสี่สิบ กิกะไบต์ครับ ความเร็วในการหมุน จานของมันก็คือ ห้าพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครับ ครับ เหตุผลที่ผมเปลี่ยนก็คือเจ้าตัวเนี้ย เขียนข้อมูลได้ไวกว่าเจ้าตัวนี้ครับ เขียนข้อมูลได้ไวแล้วก็ ทนทานครับ ถ้าถ้าคุณ ใช้โน้ตบุ๊กแบบนี้แบบที่เป็นแบบนี้อยู่ แล้วคุณทำตกในขณะที่เจ้าตัวนี้กำลังทำงานอยู่ โอกาสประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าตัวนี้เสียทันที เพราะตัวนี้มันใช้ระบบเป็นจานแม่เหล็กครับ ก็คือ ผมแกะให้ดูครับ อืม อ๋อ นี่ครับ นี่ เห็นสีขาวไหมครับ มันก็คือมอเตอร์ครับ ส่วนข้างในในเคสสีเทาสีขาวนี้ก็คือ มันจะเป็นคล้ายๆจานซีดีครับ เหมือนแผ่นซีดีครับ แล้วก็มีหัวอ่าน เวลาเวลามันเขียนอ่านข้อมูลมันก็จะหมุน หนึ่งนาที มันจะหมุนประมาณ ห้าพันสี่ร้อย รอบครับ บางฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์บางตัวก็อาจจะความเร็วถึง เจ็ดพันสองร้อย รอบครับ ครับ แต่ตอนนี้มันคือ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ซึ่งถ้าเราเขียนอ่านข้อมูลไปนานๆ ตัวนี้ก็จะเกิดความร้อน เกิดความร้อนทำให้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราก็ร้อนครับ แล้วความร้อนก็ทำให้การอ่านข้อมูลมันช้า ช้าลงครับ ครับ แล้ว เราเจ้าตัวนี้ก็ ค่อนข้างจะมีเสียงดังครับ เพราะมันหมุน มันใช้ระบบ mechanic แต่เจ้าตัวนี้มันใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ก็เลยเงียบ เงียบแล้วก็ทนทาน น้ำหนักเบาด้วยครับ แล้วก็เทียบความสูงความยาวก็เท่ากันครับ คือเราสามารถซื้อเอามา ซื้อปุ๊บเราเราก็สามารถไปเปลี่ยนได้เลยครับ แต่ตัวนี้ ความหนาตัวตัวนี้จะจะบางกว่า อ้าวจะบางกว่าแล้วมันใส่ได้ไง แต่เขาซื้อตัวแต่เขามีตัวนี้มาให้ครับ ตัวเพิ่มความหนา ทำไมเขาต้องเขาต้องเพิ่มความหนา เพราะว่าโน้ตบุ๊กมันเดี๋ยวนี้มันแบ่งเป็นหลายประเภทครับ มันมีโน้ตบุ๊กที่เป็น slim ที่มันบางๆ ก็สามารถใช้ตัวตัวนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าโน้ตบุ๊กทั่วไปที่เราใช้แบบที่เราใช้ทั่วไปราคา ราคาถูกๆ ก็จะเป็นแบบว่าหรือว่าโน้ตบุ๊กที่สเปคแรงๆครับ มันก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบอย่างเงี้ยแบบหนาๆแบบเงี้ยครับ มันก็เราเลยต้องมีอะแดปเตอร์ เอาไว้รองรับให้มันหนาให้มันใส่พอดีครับ ก็ตัวนี้เหมาะกับใคร คือเหมาะกับ คนที่ใช้ งาน แอปพลิเคชันในคอมพิวเตอร์ใน ใน Windows ครับ ที่ต้องการการอ่านข้อมูลการเขียนข้อมูลเร็วๆ เช่นการ แต่งรูปใน Photoshop ในในการเซฟข้อมูล หรือว่าการเปิดโปรแกรม SolidWorks โปรแกรม AutoCAD หรือหรือว่าการ boot Windows ครับ ตัวนี้จะทำได้ได้ไวกว่าเจ้าตัวนี้เยอะมากครับ แต่ข้อเสียตัวนี้ก็คือความจุมันยังน้อยอยู่ครับ ตัวนี้ความจุ สองร้อยสี่สิบ กิก แต่ราคาก็เกือบเกือบ สามพัน นะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ย ความจุ หกร้อยสี่สิบ กิกะไบต์ ก็ราคาแค่พันกว่าบาทครับ แต่เจ้าตัวเนี้ย ก็ อืมมันเหมาะกับคนที่ต้องการเขียนอ่านข้อมูลได้ไวครับ แต่ถ้า ถ้าคุณซื้อเอาไว้ใช้ในการเก็บข้อมูลผมผมผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูง ให้คุณใช้ตัวนี้แทนด้วยกัน ตัวนี้เอาเอาเอาไว้เป็นที่เก็บข้อมูลเป็นไดดีได E ครับ ได้ครับตัวนี้ได้ ตัวนี้ผมจะมา จะมาเป็น เป็นได C ครับ ผมจะทำเป็นได C ครับ เออครับ ก็ ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ